ໃກ້ຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຈອດປະໄວ້ ລອບສຸດທ້າຍ. ນີ້ຈະເບິ່ງອັດປະຄັດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ນີ້ <laughs> ນີ້ໃສ່ກະໄມ້ຊື່ນີ້ ເຫຼັກມັນນີ້ ຈັກວ່າມັນລວງບໍ່ ຈັກວ່າມັນຫັກບໍ່ ນີ້ ນີ້ ຕົວນີ້ເສຍ ເຫຼັກເສຍນີ້ ຍຸງອີກແລ້ວນີ້ ຫ້ອງຫາເງິນອີກແລ້ວນີ້ ກໍເບິ່ງນີ້ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ແນວສົນໆໝົດນະ. ນີ້ຜູ້ລົກກະນີ້ກໍຜູ້ດຽວໃດ໋ພີ່ນ້ອງໃດ໋ ບໍ່ມີໃຜຊິລົກຊ່ວຍ. ພວກນັ້ນກໍວ່າຕຳແໜ່ງໃຜຕຳແໜ່ງມັນ ກໍຕິແຫຼະ ຕຳແໜ່ງໃຜຕຳແໜ່ງມັນ ກໍລົກຜູ້ດຽວແຫຼະເນາະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ລົກຊ່ວຍແຫຼະ ນີ້.
ຫວ່າງບ້ານນາ.
ໂອ້ ມີເຫັດຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ນີ້ເຫັດ ກິນເປັນບໍ່ເຫັດອັນນີ້ ນີ້
ອັນນີ້ ນີ້ ນັກລອງກິນນີ້
ນີ້ ມີເຫັດພີ່ນ້ອງ ມີຢູ່ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍເຫັດນີ້ ມີໜ້ອຍໜຶ່ງ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ນີ້ບໍ່ນັ້ນ.
ຮະ ບໍ່ໂຊກຳທອງໂຊ
ສົ່ງມາຈາກ
ເອີຍ ເຮັດດີໆເດີ ນະ ຄຸມງານນີ້
ອັນນີ້ຫົວໜ້າຄຸມງານ. ອຸ້ຍ ເອົ້າ ກໍສົ່ງໄປຢຽບຢູ່ນີ້ວະ ຫົວໜ້າຄຸມງານ.
ດຳຫ່າງຫຼາຍເບິ່ງ ໂອ້ ຫ່າງຫຼາຍ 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 ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ມີການວັດແທກຢ່າງດີພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ນີ້ນີ້ກໍລາວຈົບກະສິກຳພີ່ນ້ອງ ຈາກຫວຽດ ປະລິນຍາຕີ ປະລິນຍາຕີ ເລື່ອງການເຮັດນານີ້ກະໂອເຄຢູ່ແລ້ວ. ເບິ່ງແຕ່ລາວໄທນີ້ ຜູ້ອື່ນນີ້ຍັງບໍ່ໄຫວໄດ້ ໄທແຖວນີ້ນີ້ ມີແຕ່ລາວນີ້ແຫຼະ ຈົບສາຍກະສິກຳແດ່ ກະບໍ່ຕິຢາກໃຊ້ເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ເຫັນເພິ່ນນ້ອຍໆຈັ່ງຊີ້ ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາໃດ ຈົບມາທັນ ແຕ່ວ່າໃຈຫັ້ນໃຫຍ່ຂະໜາດ.
ก็
Miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given.
นี่ หมดแนวทางแล้วก็ซักจุกแจ๊กจุกแจ๊กจุกแจ๊กอยู่นี่จะเบิ่งหั่นนี่
ดาปากมีไรก็ปะไปยอกเลย
นี่
เอ๊ะมีเราปะไปยอกเลยดังเขา
นี่ เขาว่าพวกจบกสิกรรมแต่เวียดนี่ปะให้เพิ่นก็ได้บัดนั้นเพิ่นจึงดำเข้ามานี่เบิ่งตีพี่น้องนี่ ประวัติศาสตร์นี่นะนี่
เส้นทางรถไฟ
นี่เฮ็ดเส้นทางให้กันอย่างดีนี่นี่ นี่เห็นบ่ อยู่ไสมีแต่อยู่นี่ได้พี่น้องได้มีได้นี่เห็นบ่
เรียน
นี่
พรสำคัญนั่นแหละสิคะ
บ่หันเขาดำหมดเลย จงวางให้เพิ่นหั่น
สิลงแล้วบัดนี้
ก็บ่คิดดอกคนจบกสิกรรมเนาะ
ทำนี่ธรรมดา
บัดเมียเพิ่นนี่ก็จบอันนั้นอีก
เอ้ยบ่
จบโทอีก นี่ จบใส่ปลูกฝังอย่างดีนี่นี่เห็นบ่
มาได้
นี่ อันนี้ก็จบการทหาร แต่ บางเยาะเพิ่นนี่ นี่เห็นบ่
ข้างหลังรถกันบังเจาะ บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
การทหารแต่บางเยาะเดี๋ยวนี้จบได้นี่ ผมแม่นธรรมดาได้เพิ่นไปเฮียนนั่น เท่าใด3 ปีบ่อยู่หั่น จบมาก็หมู่สิเลื่อนตำแหน่งก็หนีจ้อย
ลงคลิปดีๆได้ลงคลิปดี
นี่ผู้นี้ก็จบเลี้ยงสัตว์อีกพี่น้อง จากโรงเรียนเทคนิควิชาชีพเวียงจันทน์พุ่น นี่ นี่จะเบิ่งนี่หน้าตาเป็นจังซี่แล้วนี่ จบมาที่เวียงจันทน์ได้สายปลูกผักเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอยู่เฮือนหั่นก็บ่เห็นสิปลูกสิเลี้ยงสั่งเลี้ยงแต่เป็ด เป็ดก็ตายตลอด
เป็ดกับสัตว์เนี่ย
เลี้ยงแต่เป็ดพี่น้อง อันนี้นี่จบการแพทย์ การแพทย์หัน7 ปีแล้วเท่านี้เลยบ่แม่นของคลินเกือบเฮียนสิบ่รอดเลยขึ้นบ่มี
ขายยา
<laughs> นี่จบการแพทย์ได้เท่านี้ได้นี่ นี่โอ้หน้าตาเป็นซิ
มีแฟนแล้วบ่
<laughs> นี่ จบการแพทย์อย่างดีแต่เป็นหยังไปดำนาอยู่นี่ โอ้ย
โอ้ยบ่มีทุนเนาะก็อาสิแหล้วบ่มีเงินสิส่งเสริมเรียนต่ออีก
เอ้าเฮียนจบหรือเสียนต่อช่าง เฮียนจบกับเขาเฮ็ดเวียกเว้ย
เดี๋ยวว่ายี่ดันสร้างลำวัสโอ้
เฮียนจบกับเขาเฮ็ดเวียกเว้ย
ตัด
โอ้ เฮียนจบกับเสียนต่อ
เขายึดแสลงหมด เขายึดแสลง
คิดสูตรไป
อ้าวหยอกหยอกพี่น้องหยอกเด้อเพื่อการบันเทิง แท้จริงกับพวกเฮาลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละเมิดทุกคนนี่แหละ คันบ่หยอกกับเพิ่นเมื่อยเด้ พอเพิ่นหัว